ผมเป็นคุณครู ความรู้คุณครูสังคม ได้หมดมีทุกอารมณ์ หลากหลายหลากมุมสังคม เชิญมารับชมช่องครูหนานจ๊ะว๊ะ ครูหนานเป็นครูก็ได้ เป็นคนจริงใจ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ครูหนานอยู่ที่แม่กวงสเตเดียมเหมือนเดิมครับวันนี้ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบสุโขทัย เอฟ ซี ในบอล ไฮลักซ์ รีโวนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับบอลถ้วยรอบสิบหกทีมนะครับวันนี้ ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบสุโขทัย เอฟ ซี นะครับจะเป็นจะได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสนามพร้อมกันกับครูหนานนะครับอาจจะมี ถ่ายมาเยอะนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายแล้วมันติดเพลงในสนามมันติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากถ่ายนะครับส่วนใหญ่อาจจะเน้นถ่ายรูปแล้วก็จะมีบางช่วงที่ ถ่ายการแข่งขันนะครับที่เขาไม่เปิดเพลงนะครับถ้าเปิดเพลงนี่ได้เลยนะครับติดลิขสิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกับครูหนานในสนามครับผม <laughs>
ผู้นำประตูสุดสวยกับลำพูน
ลำพูนเว้ยเชียร์เชียร์ลำพูนเว้ยเชียร์ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศการแข่งขันวันนี้นะครับ ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบ สุโขทัย เอฟ ซี นะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบอล โตโยต้าลีกคัพนะครับซึ่งเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับบรรยากาศก็สนุกสนานพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ครูหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูหนานจ๊ะว๊ะตัวนะครับแล้วมาเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ